แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ดวงตาเฉียบแหลม แม่นางซ่ง หวังหลินเห็นว่าการเคลื่อนไหวของซ่งสือชูหยุดลงจึงเอ่ยเรียกพร้อมกับชี้ไปทางร้านซาลาเปาด้านข้าง เด็กๆหิวโซจนใบหน้าซีดเผือดหากไม่ได้กินอะไรต่อไปดูถ้าคงได้เห็นฉากคนหิวจนล้มพับแน่ ซ่งสือชูพยักหน้าหวังหลินซื้อหมั่นโถมาห่อหนึ่งเขาไม่มีทางซื้อซาลาเปาแน่นอน เพราะซาลาเปาเปาแพงกว่าหมั่นโถมากเงินของเขาก็ไม่ได้พัดมาตามลม ดังนั้นเงินทุกสตางค์ต้องใช้แต่ที่จำเป็น สำหรับหมั่นโถแล้วเด็กๆต่างชอบอย่างยิ่งเพราะต่อให้ยามที่ไม่มีภัยพิบัติหิมะพวกเขาก็แทบไม่ได้กินหมั่นโถด้วยซ้ำอยู่แล้ว หลังจากที่นายอำเภอนำพวกเขามาฝากไว้ที่หมู่บ้านข้าวสาร พวกเขาก็เห็นว่าคนในหมู่บ้านข้าวสารต่างกินหมั่นโถสีขาวของพี่ชายคนนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขาจะอิจฉาเพียงใด แต่ก่อนหน้านี้เหล่าขุนนางผู้ร้ายทั้งหลายต่างก็สั่งสอนพวกเขามาก่อนว่าห้ามขโมยของเด็ดขาดหากขโมยของ จะไม่สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้บ้านเดิมพังทลายไปแล้วยามนี้หากไม่มีที่พักอาศัยอีกพวกเขาต้องถูกตีตายแน่นอน ต่อให้ต้องหิวเพียงใดก็ทำได้เพียงอดทนเท่านั้น หวังหลินเดินไปข้างกายซ่งสือชูมองเหล่าขอทานที่อยู่รอบๆสีหน้าก็เคร่งขรึมขึ้นอย่างช้าๆก่อนหน้านี้มีขอทานไม่มากนักนี่เพิ่งผ่านไปได้ไม่นานขอทานก็เยอะขึ้นอีกแล้ว เพียงแค่ใช้สมองไตร่ตรองสักเล็กน้อยก็รู้ได้แล้วว่าสถานการณ์เป็นเช่นไร สถานการณ์ยามนี้แย่ลงเรื่อยๆขอทานพวกนี้จะจัดการอย่างไรหรือส่งไปสร้างถนนทางนั้นเพิ่มอีกสักกลุ่มหนึ่งดีหรือไม่ เสียงของหวังหลินแหบแห้งเล็กน้อยเขามีใจอยากจะเป็นเจ้าของแคว้นนี้เพียงแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าความเป็นจริงแล้วเขาไม่มีความสามารถนั้นแม้แต่นิด เพียงเด็กร้อยกว่าคนเขายังไม่รู้เลยว่าควรจะจัดการอย่างไร อย่าว่าแต่ขอทานเหล่านี้เลย ขอทานบางคนฝ่ามือกร้านด้านอันเกิดจากการใช้แรงงานมาเป็นระยะเวลานานหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่าคนพวกนี้เองก็ไม่อยากเป็นขอทานเพียงแต่หลังจากที่พวกเขาออกจากบ้านเกิดมา พวกเขาไม่มีของกินไร้ซึ่งที่พักอาศัยกระทั่งโอกาสที่ไปเป็นแรงงานให้ผู้อื่นก็ยังไม่มี เด็กที่กำลังกัดกินหมั่นโถคำโตๆในตอนแรกรู้สึกถึงบรรยากาศที่เริ่มแปลกไป ความเร็วตอนกินจึงช้าลงเคี้ยวกินอย่างละเมียดละไมเพราะเกรงว่าเสียงที่เกิดจากการกินของตนจะทำให้คนที่ได้ยินรู้สึกรำคาญใจ กลัวอันใดเล่าปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมออาชีพรับส่งของยังไม่รุ่งในยามนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่รุ่งในอนาคตซ่งสือชูถอนหายใจ ยามนี้คิดถึงยุคสมัยแห่งความสงบและความรุ่งเรือง ฉีเซิงไม่ได้ใช้คนมากเพียงนี้ในการสร้างถนน กลัวความเหนื่อยยากลำบากหรือไม่ซ่งสือชูก้มหน้ามองไปทางเด็กๆที่เบียดอยู่ด้วยกัน บรรดาเด็กน้อยก้มหน้ามองหมั่นโถที่สภาพเปรอะเปื้อนในมือจากนั้นก็มองซ่งสือชูผาดหนึ่งสายตามองวนพวกขอทานอีกรอบหนึ่งกลืนน้ำลายอึกหนึ่งไม่กลัว โลกนี้ไม่มีหมั่นโถที่ไม่ต้องจ่ายเงินอยากอิ่มท้องก็ต้องพยายาม จากนี้ชีวิตของพวกเจ้าไม่ใช่ของพวกเจ้าอีกต่อไปตั้งแต่วันนี้ไปพวกเจ้าคือหน่วยลับตัวน้อย ซ่งสือชูนึกถึงวิธีการฝึกหน่วยลับที่ตนได้ไปพบเจอที่ต่างประเทศเมื่อชาติที่แล้ว ทั้งโหดเหี้ยมและอำมหิตจากหมื่นคนเหลือรอดออกมาเพียงสามคนเท่านั้น ซึ่งสามคนนั้นคือคู่อริของนาง หากไม่ใช่เพราะเพื่อนร่วมทีมที่พึ่งพาได้ของนางคนที่โดนจัดการเมื่อรอบที่แล้วคงเป็นนางไปแล้ว เจ้าสิ่งที่เรียกว่าสายลับนี้ในสมัยนี้อาจเรียกว่าหน่วยลับแต่ไม่ว่าอย่างไรนางก็ต้องการ นางควรมีกำลังเป็นของตนเองกองทัพสัตว์ป่าอาจคุ้มครองความมั่นคงในระยะนี้ได้แต่ความสร้างสรรค์ของสมองมนุษย์ก็เป็นสิ่งที่นางต้องการเช่นกัน แม้พวกโม่เจิงจะอยู่ในหมู่บ้านเข้าซานแต่พวกเขามีความยืนหยัดในตนเองไม่ใช่ว่าอาศัยอยู่ที่นี่แล้วจะหลอมรวมเป็นพวกเดียวกันได้ แต่เด็กๆเหล่านี้อายุยังน้อยทัศนคติสามารถเป็นไปตามที่นางต้องการปรุงแต่ง ส่วนหวังหลินเขาทำได้เพียงแค่มองการไม่มีกำลังเป็นของตนเองย่อมไร้หนทางเช่นนี้ เช่นนั้น จากนี้พวกเจ้าจะลำบากอย่างยิ่งจะรู้สึกว่าความหิวไม่ใช่สิ่งที่ยากต่อการอดทนเพียงนั้นถึงเวลานั้นพวกเจ้าจะรู้สึกเสียใจก็ไม่ทันแล้ว ซ่งสือชูกล่าวด้วยท่าทีจริงจังอย่างยิ่งแต่เด็กก็ยังคงเป็นเพียงเด็กความคิดยังไม่เป็นผู้ใหญ่นักไม่รู้ว่าทางที่จะเดินต่อจากนี้ยากลำบากเพียงใด แต่เมื่อเด็กๆได้ยินว่าสามารถอิ่มท้องได้ทั้งเหนื่อยและลำบาก เหนื่อยลำบากแล้วอย่างไรผู้คนที่ต้องทนเหนื่อยทนลำบากมีมากมายแต่คนเหล่านั้นก็ไม่ได้อิ่มท้องนี่ ดังนั้นการอิ่มท้องจึงยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่า แม้เด็กๆจะยังไม่ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม ทว่าพวกเขามีความคิดและการตัดสินใจเป็นของตนเองแล้วพยักหน้านะหรือก็ต้องพยักสิ ไปพาพวกเจ้าไปสถานที่หนึ่งซ่งสือชูลุกขึ้นเดินไปทางร้านหม้อไฟในร้านหม้อไฟเตรียมเนื้อไก่และเนื้อแกะเอาไว้มากมาย เด็กเหล่านี้ไม่ได้กินอย่างอิ่มท้องมาเป็นเวลานานแล้วหากคิดจะฝึกฝนเช่นนั้นก็ต้องวางแผนการกินให้ได้ตามหลักตามเกณฑ์ สิ่งเหล่านี้ต่างเป็นเรื่องระยะยาวอีกอย่างการฝึกเด็กๆเหล่านี้จะต้องมีคนรับผิดชอบ คัดเลือกคนหน้าหรือซ่งสือชูจ้องไปที่หวังต้าเหลียงอีกครั้งวิธีที่นางใช้ต่างเป็นของโลกยุคหลัง หวังต้าเหลียงเป็นผู้ปกป้องที่ซื่อสัตย์ที่สุดของหวังหลินหวังต้าเหลียงทำได้เท่ากับหวังหลินก็ทำได้ เพียงเท่านี้หวังหลินก็จะไม่เอาแต่คิดถึงคนในมือของนางแล้ว เมื่อบ้านเมืองมั่นคงสังคมสงบสุขแล้วหวังหลินสามารถให้หวังต้าเหลียงฝึกลูกน้องอีกกลุ่มหนึ่งอีกครั้งที่สามารถเชื่อฟังคำสั่งของเขาขึ้นมาโดยเฉพาะ ยามที่เด็กๆกินเนื้อนั้นดูโหดเหี้ยมดุร้ายมากฟันขาวๆเล็กๆของพวกเขากัดเนื้อติดมันเอาไว้ ในตาเต็มไปด้วยแววดุร้ายลูกตากรอกมองซ้ายขวาเพราะกลัวว่าเนื้อในมือของตนจะถูกคนอื่นแย่งไป หวังหลินยืนอยู่ข้างกายซ่งสือชูกระแอมทีหนึ่งเจ้าจะจัดการพวกเขาอย่างไร กินของของข้า ก็ต้องมาเป็นคนของข้าข้าให้ทางเลือกกับพวกเขาแล้วว่าสามารถไม่กินอาหารเหล่านี้ได้ซ่งสือชูเงยหน้าไม่ได้รู้สึกผิดอย่างใด มุมปากของหวังหลินกระตุกก่อนหน้านี้เขาเคยให้คำแนะนำเช่นนี้ไปแล้วแท้ๆวกไปวนมาสุดท้ายก็แก้ปัญหาเช่นนี้อยู่ดี เช่นนั้นไม่ส่งของแล้วหรือคำพูดของหวังหลินราวกับมีดที่ทิ่มแทงใส่ตัวของซ่งสือชู หลังจากที่นางข้ามมิติมาแม้จะไม่ได้คิดไตร่ตรองครบทุกด้านตลอด แต่นับว่าสำเร็จไปเสียทั้งหมด แต่นางก็ไม่เคยล้มเหลวได้สาหัสเพียงนี้มาก่อนแผนของนางไม่มีปัญหาแต่ต้องแพ้ให้กับขอทานที่เยอะเกินไปต่างหาก ในยุคปัจจุบันขอทานบนสะพานลอยไม่มีทางแย่งข้าวของคนส่งของกินเงินที่ได้ของพวกเขาสูงกว่าคนส่งของอีกแต่ยุคนี้ไม่เหมือนกัน เรื่องขอทานในอำเภอเจ้าที่อยู่ในตำแหน่งนั้นลองพูดความคิดของเจ้ามาสิซ่งสือชูเตะลูกหนังเบาๆให้ไปตกอยู่ในมือหวังหลินอีกครั้ง การทำเรื่องใหญ่ต่างต้องเริ่มจากเรื่องเล็กหากเพียงแค่ปัญหาในอำเภอยังจัดการไม่ได้จะไปเป็นฮ่องเต้ที่เหมาะสมได้อย่างไร ปัญหาขอทานจำเป็นต้องจัดการคนที่ควรพิจารณาปัญหาเหล่านี้คือนายอำเภอหลัวหวังหลินไตรตรองพักหนึ่งจากนั้นส่งปัญหาให้คนอื่นอีกครั้ง ความคิดก่อนหน้านี้ของเขาเป็นความคิดที่ผิดหากอยากนั่งบนตำแหน่งที่แสนสูงส่งนั้นสิ่งที่เขาต้องทำไม่ใช่การเข้าใจรายละเอียดทุกอย่าง แต่ต้องเรียนรู้การใช้คนให้ถูกต้องต่างหากต้องรู้จักการมองให้ออกไม่อาจให้ผู้อื่นมาหลอกล่อตนง่ายๆจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจในวิธีการแก้ปัญหาก็แล้วแต่สุดท้ายต้องสามารถจัดการปัญหาให้ได้ต่างหากถึงจะถูกต้อง ซ่งสือชูนางกลอกตามองบนใส่หวังหลินอย่างอดไม่ได้ ความคิดของหวังหลินไม่ผิดเพียงแต่บนโลกนี้มีคนเป็นหมื่นเป็นพัน จะตัดสินใจได้อย่างไรว่าคนผู้นั้นมีความสามารถจริงๆและสามารถนำความสุขให้กับเหล่าประชาชนได้ เรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่สอนแล้วจะทำได้เลยแต่ต้องเริ่มจากการลงมือทำเรื่องเล็กๆด้วยตนเองประสบกับอุปสรรคด้วยตนเอง จึงจะรู้กฎเกณฑ์ของโลกใบนี้จนฝึกฝนให้ดวงตาเฉียบแหลมได้